One, two, three. เข้ามาจีบเข้ามาจีบเลยเซฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน นะนะ เชื่อกันหน่อยได้ไหมถ้าคุณมั่นใจพอว่าอยากจะบอกกันให้ชัดอยากรู้ใจคุณเองว่าเธอคิดยังไง ถามใจก่อนได้ไหมอย่าทำฉันเคยแบบนี้ ช่วยร้องพร้อมกัน ดีมาก ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน เอาไหนใครรู้ตัวว่าหน้าตาดีขอเสียงกรี๊ดดังๆ อยากรู้ใจคุณเองว่าเธอคิดยังไง ถามใจก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเคยแบบ จีบเลยเซ ยอมให้จีบไม่ยอมให้จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน ชัวชัว ว่าเธอทำก่อน แม้ช่วยหน่อยเธอนะช่วยหน่อยเธอนะขอใจเธอก่อน
สวัสดีครับ โอ้โห ดีใจมากจริงๆนะฮะ มางานตรวจวิชา ถ้าเห็นน้องๆตั้งใจเรียนได้แบบนี้เนี่ย พี่ว่าอาจารย์คงจะดีใจมากๆเลย นะฮะโอ้โหดีใจมากนะฮะที่ได้มาเจอทุกคนในวันนี้เนาะนะฮะเอาไหนใครอยากเป็นหมอยกมือขึ้นหน่อยแล้ว เอาไหนใครอยากเป็นแฟนหมอยกมือ ตายแล้ว ไม่ต้องเป็นหมอแล้วมั้ง ฮะเป็นแฟนหมอง่ายกว่ามั้งอย่างเงี้ย นะวันนี้เรา กวดวิชาใช่ไหมฮะ ติวทั้งวันเลยใช่ไหมฮะ เป็นยังไงบ้างฮะเรียนรู้เรื่องไหมฮะ ใจไปอยู่ไหนฮะ ขอบคุณมากจริงครับ เป็นโรงเรียนตรวจวิชาที่ดีมากจริงอ่ะแล้วคนแฟนคลับแจกเสื้อเขียวทุกคนใส่ด้วยนะฮะ และชื่อมาเป็นแฟนคลับที่ด้วยกันนะฮะอ๋อแต่งมาแล้วน่ารัก นะ ก็ อยู่ในนี้นะครับพันกว่าคนนะฮะเห็นบอกว่าวันนี้เราติวกันเข้มข้นเพื่อเข้าเป็นหมอใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหคือรู้รู้ไหมว่าตัวเองเรียนอะไรอยู่ รู้รู้อยู่เนาะวันนี้เรียนวิชาอะไรบ้างฮะ อืม นะฮะก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องหรอกเมื่อกี้ ก็นั่นแหละนะครับก็แสดงว่าอันไหนไหนมีมปลายเท่านั้นใช่ไหมฮะมปลายหมดเลยเนาะ โอ้หน้าตาเหมือนมต้นเลยอะ อันนี้ม สี่ยกมือขึ้นหน่อยครับม สี่ครับอืมนะ ดูจากใบหน้านะครับเพิ่งจะผ่านมต้นมาหมาดๆนะฮะ อันนี้มห้ายกมือขึ้นหน่อยครับ อ๋อเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะมห้าก็จะพัฒนาแบบหน้าตาขึ้นมานิดนึงนะฮะ เอามหกยกมือขึ้นหน่อยครับ มีป้ายด้วย ชอบตรงนี้แหละนะฮะ กับการเรียนน้องตั้งใจขนาดนี้ไหมครับ รอเล่นนะน่ารักมากนะครับวิชาเมื่อกี้ไม่ได้เลคเชอร์ใช่ไหมนั่งวาดรูป R คนหนึ่ง R คนหนึ่ง I คนหนึ่ง T นะฮะมาต่อป้ายกัน ถือว่าดีนะฮะก็นะครับก็ น้องมปลายนั่นเลยก็แสดงว่า หนึ่งในนี้ไม่ใช่หนึ่งในนี้หลายคนในนี้นะครับก็ จะเป็นรุ่นน้องนี้แน่คนใช่ไหมเนี่ยมหกมหกก็จะทันลิฟ ตอนลิฟเป็น extern เนาะใช่ไหมถ้าเป็นมหกเข้าไปทันลิฟเป็น extern พอดีถ้าเป็นมสี่มห้าเนี่ยลิฟจบแล้วนะ ไม่ต้องเรียนแล้วหมอ ลิฟจบแล้วเรียนคณะอื่น ล้อเล่นนะฮะอ่ะวันนี้เดี๋ยวระหว่างเพลงเดี๋ยวเรื่องวิชาการเราพักกันไปก่อนเนาะเรายังไม่คุยกันเนาะเราไปคุยกันตอนท้ายเพลงแล้วเดี๋ยวมีพิธีกรสาวสวยสองคนมาคุยด้วยนะฮะ นะเห็นหน้าแล้วประทับใจมาก เดี๋ยวถ้าไปเจอกับเขานะฮะ ต้องมีอะไรมันๆเกิดขึ้นแน่นอนเลย นะฮะอ่ะนะฮะอ่ะ จบไปเพลงหนึ่งแล้วนะฮะวันนี้เนื่องจากว่าเป็นวัน กวดวิชาเนาะ เราก็ร้องเพลงนิดหน่อยพอนะครับเรามาเน้นสาระเรื่องของการเรียนให้มันมากขึ้นแล้วกันแล้ววันนี้เดี๋ยวจะรีบไปเพลงที่สองเลยนะครับ <laughs> จริงๆพี่ก็พูดไปเยอะแล้วนะนะครับอ่ะเพลงนี้นะครับเป็นเพลงเอ่อเป็นเพลงเก่าล่าสุดของริทนะฮะก็ ไม่มีไงมีเพลงใหม่หมดแหละลาวบอร์ดอยู่นะครับมีเวลาต่อเพลงใหม่ของเขานะฮะเพลงชอบก็จีบเนี่ยก็ดีใจมากที่คนร้องตามได้ดังมากจริงนะครับเพราะว่าจำได้ว่าตอนที่เพลงนี้ปล่อยนะฮะบางคนน่าจะเพิ่งอยู่ป หก มั้งฮะ ดีใจที่ทุกคนฟังเพลงแล้วจับใจความได้ถึงทุกวันนี้นะฮะ นะขอบคุณมากจริงเพลงต่อไปเนี่ย ทุกคนจะได้ฟังเมื่อประมาณม สาม ม สี่นะฮะฟังเมื่อโตขึ้นมาแล้วนะฮะน่าจะจำได้แต่ไม่รู้เคยฟังหรือเปล่านะฮะ เพลงอะไรจ๊ะ โอเคครับ ล่าสุดอะล่าสุด เออ นะ กับข้อสอบเคยตอบได้อย่างนี้นะฮะ อ่ะนะครับไปฟังเพลงนี้กันครับคิดถึงซึ้งปากครับ